มีใครเป็นสาย Expert บ้างไหมครับ ที่อยากจะเป็นคนใน นี่เป็นคนในนี่คืออะไรครับ ก็คือไปเป็น partner ไปทำงานกับเจ้าหน้าที่ TikTok ได้มีโอกาสได้เข้าไปกิจกรรมของ TikTok แบบ Exclusive นี่เขาชวนผมไปตลอดนะ ผมไม่ไปครับ ผมอยู่เชียงใหม่นะ ผมขี้เกียจไป เขาจะแบ่งเป็น สาม ประเภทก็คือ หนึ่ง นะครับ Marketer Expert นะครับ เกี่ยวกับพวก Digital Marketing TikTok Ad สอง ก็คือ Seller Expert ก็คือเป็นพวกขายของอะ่ะ พวก Seller สาม ก็คือ Creator Creator ก็คือแบบสอนปั้นในหน้า TikTok อ่ะนั่นแหละ อันที่ สาม ผมเลือกอันที่ สาม ซึ่งนะครับประโยชน์ของมันคืออะไร ประโยชน์ของมันคือไว้เคลมได้นะครับ เออสวัสดีครับผมเป็นตัวแทนจาก TikTok Expert ปี สองพันยี่สิบห้า ครับเขามีอีเวนต์อะไรเขาก็จะชวนเราไปนะเขาก็จะคอยโปรโมทเราด้วย แต่เขาก็จะมี เค พี ไอ ซึ่งจะเป็นภารกิจให้เราทำว่าช่วยโปรโมทแคมเปญนี้หน่อย เวลามีอีเวนต์อะไรเนี่ยเขาก็จะให้เราขึ้นไปพูด เข้าไปชวนเชิญคนไปให้ความรู้ทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศก็งานใหญ่ๆเขามีบ่อย ก็คือเราจะได้เหมือนกับออกสื่อกับทางการ อารมณ์เหมือนกับว่าเรากับ TikTok เป็นอะไรกัน ซึ่งจะทำให้ภาพลักษณ์ของเราดูดี แล้วคนที่เป็น Expert เนี่ยก็คือคนที่เขามีความน่าเชื่อถือสูง อย่างคุณทิพย์เนี่ย อย่างคุณโซยี่ อย่างหมอกิม อย่างพี่นุกดิจิตอลอย่างเงี้ย ถ้าเราไปยืนคู่เขาเนี่ยเราก็ไปเคลมได้ นี่ผมเองครับ นี่คือผมเองครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ ก็สมัครได้เลยนะครับ ใครมีลิงก์ก็สมัครได้เลย เขาก็จะมีให้กรอกฟอร์มไปก่อนนะครับ พอกรอกฟอร์มเสร็จปุ๊บนะครับ อ่าเขาก็จะมีรอบแรกนะอาพานนะครับ ต้องมีผู้ติดตามใน TikTok หนึ่งหมื่น คนขึ้นไป ของผมเนี่ยเพิ่งโดนแบนช่องมานะครับ มีผู้ติดตาม เจ็ดพัน ตอนนี้สมัครไปไม่รู้จะได้หรือเปล่า ถ้าปีนี้เฮาผมไม่ได้เป็น TikTok Expert ละ ผมจะพูดเรื่องแพลตฟอร์มอื่นไปเลยนะครับ ประกาศผลวันแรก สี่ เมษายนครับผม ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็มีเวลาตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ เวลา หกโมงเย็นนะครับ